สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อฟาริดานะคะ ตอนนี้ก็อายุก็ 67 แล้วค่ะ แต่ว่าอยากเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อที่จะหารายได้อีกหนึ่งกระเป๋า เป็นการทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อที่จะอยู่บ้าน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหาความรู้ทางด้านออนไลน์ ว่าตอนนี้ออนไลน์เนี่ยเขาทำยังไง แล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยค่ะ ถ้าเราเรียนรู้แล้วลงมือทำ รับรองว่ามีรายได้เพิ่มแน่นอนค่ะ รายได้ที่มาจากการขายออนไลน์ ไม่ยากสำหรับคนทุกวัยเลยค่ะ คนสูงวัยทำได้ คนอื่นๆ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ทำได้นะคะ เข้ามาเรียนรู้กันค่ะ ออนไลน์ง่ายนิดเดียวไม่ยากอย่างที่คิดเลย แล้วเจอกันนะคะในคอร์สเรียน